สวัสดีจ้า แกงหน่อไม้สไตล์สาวอิ๋วจ้า มื้อนี้
เรียบร้อย ครบเครื่องละจ้า อย่านางล้างแล้วเอามาตำแบบนี้นะคะ ค่ะน้ำอย่านางเอามายองอีกเทื่อนึงขุ่นๆแบบนี้เลยนะคะ
ต่อไปก็หน้าที่คนดังจ้า มาดังไฟถ่าเด้อ
หน่อไม้พี่อูหน่อไม้เขาต้มใส่น้ำจนจืดแล้วนะคะ จืดแล้ว น้ำอย่านาง น้ำอย่านางขุ่นๆคั่นเองกับมือ คลอโรฟิลจากธรรมชาติ ต่อด้วย หัวจิ้งไข่หัวหอมพริกนะคะตำ บ่ต้องละเอียด เอาแค่พอหยาบๆใส่ลงไป บ่ได้ทำบ่ได้เฮ็ดแบบสูตรแกงเปอะนะคะบ่ได้ใส่ข้าวเบียร์ แกงธรรมดา ปรุงเลยค่ะ เปิดคลังสมบัติคือเก่า น้ำปลาแดก แต่ว่านี่เขาจะกรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ ปลาแดกน้ำสิเมื่อแล้วแกงดูไร เอาตอนมันใส่จังสิค่ะ แบบนี้ แล้วเขาก็เอาลงไปในน้ำจังสีนะคะ ตวงความเค็มในตัวปลาแดกออกนะคะ ปลาแดกแบบเขาคั่นเองแบบนี้มัน สิแกงเฮ็ดแกงเฮ็ดกับข้าวพวกอาหารอีสานแกงแซ่บกว่าน้ำ น้ำปลาแดกที่ปรุงสำเร็จแบบแกงแบบใส่ตำบักหุ่งนะคะแบบนั้นมันจะบ่ค่อยนัว แบบนี้นะคะเขาเอิ้นภาษาบ้านนางเอิ้นก้อยปลาแดก ก้อยปลาแดก ก้อยเอาน้ำนัวมันออกมา นี่สินะคะ โอเค เครื่องปรุงสำคัญ ผงอัศจรรย์ผงวิเศษ บ่ต้องใส่อย่างไรค่ะแกงหน่อไม้เครื่องปรุงสองอย่างนี่ก็พอแล้ว ค่ะ รอให้เดือด ค่ะโคตรเดือดแล้วว่าต้องให้น้ำอย่านางสุกแห้งนะคะบ่แซ่บซีมบัดนี้ อืม นัวแล้วนัวแล้วผักที่เตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ ลูกโดด ลูกโดด ผักขา ผักก้านตุง ผักอีตู ผักกะแยง ใส่ลงไปให้หมดทุกอย่าง ผักอยู่สวนหลังบ้านเฮาเองค่ะ ปลอดสารแน่นอน อุ้ย หอมหอมค่ะ หอมหอม เรียบร้อย แค่นี้ค่ะ กับปรุงได้ พร้อมเสิร์ฟ หอมหอมค่ะ เรียบร้อย